คลิปนี้นะฮะก็จะพาไปดูแผงของ ป๋าพรบางขุนเทียนนะฮะที่ โรงเรียนพิบูลวิทยาลัยนะครับผมขออนุญาตก่อนก่อนอื่นขอชมพระในคอก่อนเลยโอ้โห สมเด็จพิมพ์อะไรครับป๋าครับ
อ่าอันนี้พิมพ์ใหญ่พิมพ์ใหญ่วัดวัดระฆัง
พิมพ์ใหญ่วัดระฆังเลยนะฮะ
อ่า
อันนี้ได้เปิดราคาไหมครับป๋าครับ
อ๋อไม่ได้เปิดถ้าเปิดก็หลายล้านอยู่
เปิดก็หลายล้านนะเรียกว่าเอาไว้ใช้ก่อนนี่
ไว้ใช้ก่อนไว้
ป๋า
เนี่ยใน
ใช้ก่อน
พรนะฮะ
ตู้นี้ก็อลังการเนี่ย
ไม่
นี่นี่
ไม่ปิดบังเลยนะฮะไม่ปิดบังโอ้โหอันนี้ขอดูนี่ก่อนป๋า
อ่า อันนี้จิตรลดาครับจิตรลดาอ่า
สมเด็จจิตรลดานะของป๋าพรบางขุนเทียนนะครับ
อ่า
อันนี้ก็เอาไว้ใช้เหมือนกันนะฮะไม่เปิดนะฮะแต่ถ้าได้สักห้าล้านก็ไม่แน่นะฮะ
ครับ อ่าไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่อันนี้ว่าไม่แน่อ่ามาดูด้วย
ครับผมอ่ามาดูพระของป๋าพรกันนะครับผมนี่นะฮะ โอ้โห อลังการนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่สังกระจายงาแกะ นะฮะ
ทั้งรุ่น
โอ้โหสุดยอดอลังการนะฮะป๋าขอเปิดหน่อยฮะ โอ้โหสุดยอดนะฮะ เอฟ ซี ครับผมนี่ฮะ รับรองว่าซองแผงนี้เราจะได้ดูทุกรสชาติครับ เอฟ ซี ครับนะฮะแล้วเดี๋ยวทักทาย มาติดต่อมาขอบูชาจากป๋าได้เลยนะครับผมอันนี้เปิดไปเท่าไหร่ครับป๋าครับ
อ่าอันนี้เปิดไว้สามหมื่นห้า
สามหมื่นห้านี่ฮะ
ไม่แพงไม่แพงอ่ะทั้งรุ่นครับ
งาทั้งดุ้นนะฮะเลี่ยมเงินด้วยนะครับผม
อ๋อค่าเงินนี่เลี่ยมก็หลายพันอยู่แล้วเก่าครับ
โอ้โหแล้วเก่าด้วย ในยุคไหนนะป๋าเนี่ยประมาณยุคไหนเนี่ย
สังกัจจายเนี่ยนะถ้าถ้าไม่ผิดนะผมว่ามันยุคของพ่อเงินเนี่ยมันนี่นี่เป็นงานของพ่อเงินนี่เนี่ยเนี่ย
ครับผม โอ้โหติดยุคหลวงพ่อเงินนะฮะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่นี่
โอ้นะฮะนี่ครับนี่ครับนี่งางาแกะหลวงพ่อเงินนะครับงาแกะหลวงพ่อเงินครับ
น่ะ
เอฟ ซี ครับ
ไปเจอกันพิษณุโลก
นี่ฮะ ครับผมไปเจอกันได้นะฮะ เมืองพิษณุโลกเมืองแห่งคนเล่นพระเมืองแห่งเศรษฐกิจเมืองแห่งการค้าขายนะฮะ อากูพัทยานะป๋าพรบางขุนเทียนนะฮะนัดกันแล้วนะครับผม
อ่านี่สมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้ล้านสาม
สมเด็จ สมเด็จบางขุนพรหมองค์นี้
สังกติ
ล้านสามนะฮะพิมพ์สังคตินะฮะ เอฟ ซี ครับนี่ฮะ นี่นัด นัดเนี่ยดูอันเนี้ยสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยพิษณุโลกไปเจอกันได้เลยนะอยากเห็นอยากเห็นตัวจริงนะอยากเห็นองค์จริงนะครับป่าอ่าป๋าพรยินดีนะฮะเนี่ยครับผมล้านสามนะฮะสำหรับองค์นี้นะครับผม
อ่า
เนี่ยองค์นี้เท่าไหร่นะป๋าเออหลวงพ่อเงินนะครับป๋าครับ
อ่าพ่อเงินองค์นี้นะเอาไปสัก แปดหมื่นพออ่ะ
แปดหมื่นนะฮะแปดหมื่นนะครับเอฟ
ไม่เอาแบบแบบ
ซี ครับ
แอปที่อยากขายอยากขายชั่วโมงนี้อยากขาย
อ่าอยากขายราคานี้อยากขายแล้ว
จริงๆมันหลักแสน
ปกติเปิดหลักแสนนะครับผมจะบอกนะฮะ เอฟ ซี นะบางทีเนี่ยราคาอย่าคิดว่าเป็นราคาที่เวอร์วังนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นราคาที่ตัวจริงเสียงจริงของจริงนะครับ
อืม
เอฟ ซี นะฮะเวลาที่เราจะซื้อเราจะอะไรก็ สามารถเปรียบเทียบได้นะเปรียบเทียบ
อย่างงานชิ้นนี้จริงๆเขาต้องตีถึงห้าหกหมื่นนี่ตีแบบ
ครับผม ครับผม
แบบอยากขายมันจะคิดว่านี่งารุ่นทั้งรุ่นรุ่นใหญ่ทั้งรุ่น
อืมนะฮะ
เป็นก้อนงาก้อนเลยทั้งทั้งรุ่นเนี่ย
เนี่ยครับ โอ้โหเรียกว่า ใหญ่มากอะโคนงาเลยอะป๋า
โคนงาเลยครับโคนงา
โอ้โหสุดยอดนะฮะนี่ฮะเราไม่แพงนะผมบอกเลยเลยว่าราคานี้ไม่แพงจริงๆนะครับผมถ้าเทียบกับมูลค่าความเก่าของงานะฮะแล้วงาเดี๋ยวนี้ก็แพงด้วยนะฮะนี่ครับผมแล้วยังมีเนี่ย
หรือจะเอาเครื่องราง
เนี่ยฮะ
หนุมานอ่ะตวงสามแสนอะไรก็มีสองแสนก็มีอ่ะ
นี่ฮะมีหมดเลยนะครับ เอฟ ซีครับ
เอาวัดเกียรติสองแสนเจ็ดศึกศึกหน่อยก็มันก็มีเอาแบบไหนบอกมาจัดให้
นี่ครับผมมีหมดเลยนะมีหมดนะครับ เอฟ ซี ครับนะฮะ โอเคนะฮะก็คร่าวๆสำหรับตู้นี้นะเดี๋ยวไปชมตู้อื่นกันนะครับ เอฟ ซี ครับ
แล้วของอีกเยอะครับของผม
นี่ฮะอลังการนะร้านของป๋าพรบางขุนเทียนนะฮะ นี่ฮะมีพระ เรียกว่าเกือบทั่วประเทศอ่ะ เกือบทั่วประเทศรวมอยู่ตรงนี้นะฮะเกือบทั่วประเทศรวมอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ อลังการงานสร้างนะครับ เอฟ ซี ครับ นี่ฮะ นี่ โอ้โหอันนี้เขาเรียกอะไรครับป๋าครับ
อ่าชุดนี้ชุดโขนชุดโขน
ชุดโขนนะฮะ
อันนี้เป็นของเก่า
เนี่ยผมไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นป๋าเอามา
ของครั้งครั้งแรกที่เอาออกมาชุดนี้เป็นที่ว่าเป็นชุดที่หวงมากเพราะว่ามันหายาก
อืมเป็นของเก็บ
เก่า ของเก็บ
เพราะว่าไปงานอื่นผมไม่เห็นป๋าออกมาเลยนะฮะ
ไม่เลยนี่งานนี่งานแรกชุด
โอ้โหนะฮะเอฟซี
งานแรกที่ออกมา
ครับดูนะฮะท้าวเวสสุวรรณนะฮะ อันนี้เปิดให้บูชาทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลย
นะฮะ ท้าวเวสสุวรรณแบบนี้เปิดให้บูชาเท่าไหร่ครับป๋าครับ
อ่า เปิดอยู่หน้าร้านนะครับ
ครับผม
หมื่นหนึ่ง
เปิดหมื่นหนึ่ง
แต่ถ้าหากเอาคู่นี่เอาแค่หมื่นห้าอะไรเงี้ย
อ๋อคู่เนี้ยสององค์เนี่ยนะ
อ่า
โอ้โหนะ
อันนี้หัวละสามพันห้าถ้ายกชุดนี่ห้าหมื่นยี่สิบสี่หัว
โอ้โหนะฮะ องค์หัวเดียวเท่าไหร่นะ
สามพันห้า
สามพันห้าแต่ถ้าเอายกชุดกี่หัวครับ
ยี่สิบสี่หัวห้าหมื่น
ยี่สี่หัวเอาแค่ห้าหมื่นนะ เอฟ ซี ครับนี่ฮะสำหรับนักสะสมนะครับท่านอาจจะไม่เคยเห็นที่ไหนนะผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
เนี่ยดูดูอลังการงานสร้างครับ
นะฮะ
ดู
อันนี้เศียรพ่อครูนะฮะ
อ่า
อันนี้เขาทำจากอะไรครับป๋าครับเนี่ย
เขาเรียกทำด้วยกระดาษสาแล้วไปหุ้มด้วยไอ้ไดไอ้ดินเผาอีกทีหนึ่ง
ลงรักปิดทอง
อ่าครับทองเก่า
นะฮะ อันนี้ประมาณยุคไหนยังไงอายุประมาณกี่ปีครับป๋าครับอย่างเงี้ย
อย่างนี้ไม่ต่ำจากห้าสิบปี
ไม่ต่ำกว่าห้าสิบปีนะฮะโอ้โหเสียป่ะเนี่ยผมเพิ่งเคยเห็นปกติเคยเห็นใจใหญ่ๆนะฮะ
อย่างนี้มันต้องคนที่รักจริงๆอันนี้มันงานศิลปะที่ที่อลังการเขาเรียกว่างานฝีมือชาววัง
อืม
ช่างหลวงอืม
อืมนี่ฮะไม่เคยเห็นก็ได้เห็นในวันนี้นะครับเอฟซี
นี่เขาเรียกงานงานช่างหลวงงานในวัง
ครับ ครับผม เนี่ยแล้วราคาไม่แพงนะฮะหัวละเอ่อ
สามพันห้า
สามพันห้าเท่านั้นเองนะฮะ
ถ้ายกชุดยี่สี่หัวห้าหมื่นเออ
นี่ฮะ มาคุยกันนะเดี๋ยวสุดท้ายขอเบอร์นี่ฮะมีอันนี้เอ่อทศกัณฐ์ใช่ไหมฮะ
ทศกัณฐ์มันมีหลายมันมีมันมีครบทุกหัวครับมันมีหลายบอกบอกไม่ถูกว่า
อ่า อันนี้ทศกัณฐ์นะเรียกว่าเป็นอ่า เกี่ยวกับรามเกียรติ์นะฮะ
นั่นแหละอยู่ในชุดรามเกียรติ์นี่
เกี่ยวกับรำชุดรามเกียรติ์เลยนะฮะ
เสียงพ่อแก่
อันนี้เศียรพ่อแก่หู
อ่า อันนี้ชุดหัวเจ้าเนี่ยมันหลายอย่างครับหัวเจ้า
เนี่ยผมแค่เห็นทองความเก่าของทองผมก็ขนลุกแล้วนะฮะความเก่านะครับป่าครับนี่ฮะรักเก่าทองเก่านี่นะฮะ
อ่า
อือหือเนี่ย
เนี่ยเนี่ยชุดหัวโขนเนี่ย
ใครชอบ ของโบราณของสะสมนะฮะของสวยงามเนี่ย
ไม่มีครับผมกล้าท้าว่ามันหายากสุดๆถ้าไม่ใช่นักสะสมที่ว่า
เพราะผมไม่เห็นที่อื่นเลยป่าครับผมไม่เห็นที่อื่นเลยนะฮะ
ไม่มีครับ
อันนี้เป็น หนุมานใช่ไหมฮะเนี่ยใช่ไหม
ใช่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 
ส่วนอันนี้ก็เนี่ยมีเขี้ยว
เสี่ยวไอ้อะไรเขาเรียกว่าไอ้
นนทกว่าพวกอะไรเนี่ย อะไรนะ
ก็เรียกไม่ถูกมันเป็นชุดของเขาเนี่ยมันเป็นอ่าชุดรามเกียรติ์เลยครับมันมีหัวครบครบหมดเลยครับ
อ่าชุดรามเกียรติ์นะฮะ ชุดรามเกียรติ์นะฮะ นี่ฮะอาจจะเป็นพวกพิเภกพวกอะไรพวกเนี้ยนะฮะ
อ่ายี่สิบสี่หัว
นี่นี่นะฮะเนี่ยนี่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 เนี่ยเนี่ย เอฟ ซี นะฮะ เก่านะฮะ นี่ครับผม นี่
ชุดนี้ให้เดินพลิกปัตตภีครับ
พลิกปัตตภีก็ไม่เจอนะฮะ
ไม่เจอครับไม่เจอ
มาเจอได้ตรงนี้นะฮะ เอฟ ซี ครับผมมานี่ฮะที่ป๋าพรบางขุนเทียนนะฮะ เอฟ ซี ครับนี่ฮะ อลังการงานสร้างนะฮะอลังการงานสร้างจริงๆ
เจ้าของเดิมเขา เขาเป็นสหประชาชาติเขาอยู่เขาทำยูนิโก้
อ๋อเรียกว่า
หัวหน้ายูนิโก้
เหมามาบ้านเดียวเลย
บ้านเดียวเลย
เหมามาบ้านเดียวเลยนะครับนี่นะฮะ
คือเจ้าของเดิมเขาเสียชีวิตทีนี้น้องชายไม่ไม่รู้เรื่องคือเขาไม่อยากเก็บเขาเหมามาให้เลย
อืมนะฮะ
บ้านนี้ผมเหมามาประมาณตอนนี้ประมาณห้าล้านของเอามาเยอะแล้วจะอยู่อีกเยอะ
เก่าจริงเก่าจริงอ๋อบ้านเนี้ยเหมาประมาณห้าล้าน นะฮะได้ของ
เฉพาะพระพระบูชานี่ผมเป็นคันรถหกล้ออ่ะบ้านแก้
โอ นะฮะ
ถามนี่ถามโอ้พัทยารู้
สุดยอดจริงๆนะครับ โอ้โหนะฮะนี่ฮะ
เขาเรียกนักเก็บเก่า
ครับผม
เขาไม่ใช่นักค้าขายเขาเขาเป็นหัวหน้าสหประชาชาติยูนิโก้แกเสียไปแล้ว
ครับผม นี่ฮะ เอฟ ซี ครับ นี่ฮะ มาดูกันนะฮะนี่ฮะพระบูชานะครับผม โอ้อลังการงานสร้าง
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเดิมๆเลยเนี่ยรุ่นแรกปีศูนย์แปด
อันนี้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวปีอะไรครับแม่ป่าครับ
ปีรุ่นแรกปีศูนย์แปด
ปีศูนย์แปดนะฮะ
เดิมๆไม่ดำไม่อะไรทั้งสิ้น
โอ้โหนะฮะอันนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับป่าครับ
หายากสุดๆอันนี้ ช่วงก่อนนี้มันก็อยู่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน แต่ตอนนี้อยู่ที่อยู่ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน
อ๋อเปิดอยู่ประมาณหมื่นเจ็ดหมื่นแปด
อ่า
รักชอบโทรมา
โทรมา
คุยกันนะฮะคุยกันนะฮะโอ้โหนะฮะ นี่ครับ
และสมบูรณ์จริงรับประกันคุณภาพ
ครับสวยงามอ่ะสวยงามมาก
ถ้ามาเก็บได้สวยก็ดีนี่ไม่ต้อง
อันนี้เดิมๆมาแบบนี้เลยนะครับป่าครับ
เดิมที่อาร์คเอาไว้ไงกลัวมันดำไง
อ๋อ
เดิมทีของเขาจะมีเนื้อเดียวคือเนื้อแผ่นเขาเรียกปีเนียมชุบทองถ้าเป็นเนื้อทองเหลืองทองแดงเก๊หมดมีทำเนื้อเดียวคือปีเนียมชุบทอง
ครับ ครับ อ๋อ ต้องเป็นปีเนียมชุบทองนะฮะอ่านะครับผมนี่ฮะได้ความรู้ด้วยนะครับ
ทองเท่านั้น
เอฟ ซีครับ
ต้องเป็นปีเนียมชุบทองเท่านั้นถ้านอกนั้นไม่ใช่เก๊
โอ้โหนอกนั้นเก๊เลย
มันเป็นสิ่งที่คนต้องการมันหายากมันส่วนมากมันเจอเก๊หมดมันเป็นแผ่นทองแดงหรือว่าแผ่นไอ้นี่หมดเลยแผ่น
อืมครับผมครับ
ทองเหลือง
นี่ฮะ ดูความอลังการของร้านร้านป่าพรนะฮะนี่ฮะ เนี่ยครับโอ้โหอันนี้อะไรครับป่าเนี่ย
อ่าอันนี้ของ อันนี้ของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง
หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองโอ้โหไม่ถามไม่รู้เลยนะเป็นเนื้ออะไรครับป่าครับ
อ่า เนื้อผงครับที่ทำที่เขาใส่ด้วย
เนื้อผงนะฮะ
ไม้กลับมาดูไม้ดิเขาสับไม้โบราณเลยบ้านนี้ของแต่บ้านเดียวทั้งหมดเลย
อืมครับผม สุดยอดนี่เปิดไปเท่าไหร่ครับป่าครับ
อ่าอันนี้หมื่นห้า
หมื่นห้านะครับ เอฟ ซี อันนี้สร้างประมาณปีไหนครับป่าพรครับ
แหมผมจำปีไม่ได้มันคือมันยกวันมาก
แต่ทันหลวงพ่อแพรแน่นอน
ทันแน่นอนรับประกันแท้แล้วแล้วแล้วทันรับประกันแท้นะ
อ่าทันยุทธหลวงพ่อแพรแน่นอนนะครับผมเพราะความเก่าถึงแน่นอนเพราะหลวงพ่อแพรท่านไม่ใช่พระลึกมาก
ใช่ไม่ใช่พักลึกมาก
นะฮะ ครับผม นี่ฮะโหอลังการนะฮะ เอฟ ซี เนี่ยเดี๋ยว ทักมานะฮะทักมาได้เลยนะครับ เนี่ยหลากหลายจริงๆนะครับผมนี่พระบูชาหลวงพ่อปานอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับป่าครับ
เนื้อซาลิก้าที่
เนื้อซิลิก้า
หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสก
อ๋อหลวงพ่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกวัดท่าซุงนะฮะ
ออกวัดท่าซุง อ่า อ่าแต่
เปิดไว้เท่าไหร่ครับป่าครับ
อ่าองค์นี้สามพันห้า
สามพันห้านี่ไม่แพงนะไม่แพงนะครับ
อันนี้หลวงปู่สิม
หลวงปู่สิมนะฮะ
อ่าอันนี้สร้างน้อยหายากมากแต่
สร้างน้อยหายาก
เพราะว่าเป็นเนื้อซาลิก้าเหมือนกันแต่เขาออกมาไม่เยอะเขาออกให้สร้างบทวัดวัดบางไอ้ที่วัดไอ้อะไร
อือหือ
โพนอน
โอ้นี่ปีสองหกนี่ลึกมากนี่ก็โอ้โห
อ่า แล้วสร้างมาเยอะไปเปิดดูในใน
จะสี่สิบปีแล้ว
เปิดไปเปิดอยู่ใน YouTube ได้มันแพงหายากไม่ค่อยมี
โอ้อันนี้เปิดป๋าเปิดไว้เท่าไหร่
เขาเล่นกันอยู่ประมาณ เก้าพัน แต่เปิดอยู่ เจ็ดพัน
เปิดเจ็ดพันนะฮะ คุยกันดีๆมีรถอีกนะฮะนี่
นี่หลวงปู่ แล้วอย่างปู่แหวนนี่ก็เหมือนกันนี่ของจริงตัวจริงดูดิเห็นไหมได้สม
หลวงปู่แหวน อันนี้เป็นซิลิก้าเหมือนกันใช่ไหมครับผม
สลิก้าแต่นี่ก็ ไม่ใช่อย่างที่เขามาเดินขายที่ตามไอ้พวกนั่นนั่นไม่ใช่นี่ของวัด
อ่าอันนี้มีวาระของวัดนะฮะ
วาระนี่ของวัดแน่นอน
ของวัดแน่นอนนะฮะเพราะว่าศิลปะ
อืม
อ่าอะไรต่างๆนี่คือมีเอกลักษณ์เลยนะฮะ
เอกลักษณ์ครับ
อันนี้ป๋าพรเปิดไว้เท่าไหร่ครับผม
อ่าอันนี้สามพันห้า
สามพันห้านะฮะ เอฟ ซี ครับอันนี้ทันหลวงปู่เลย
พันรับประกันคุณภาพทุกชิ้น
ก็น่าจะประมาณก่อนปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะฮะก่อนปีหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะครับผมนี่ฮะนี่หลวงปู่ทวดโอ้พระนี่
นั่นนะอยู่ประมาณนั้น แต่อันนี้ผมไม่ทราบที่มาจากไหนเพราะมันจากมาว่า
<coughs> แต่เก่าคลาสสิกมากเลยคลาสสิกเป็นซิลิก้าเหมือนกันเหรอครับป๋า
แล้วนี่มีลายเซ็น
โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอฟ ซี ฮะ เนี่ยมีลายเซ็นเขาอาจจะสร้างถวายอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ
นั่นนะครับ
นี่ฮะ อาจจะสร้างถวายวัดก็ได้นะครับสวยงามฮะปู่ทวดนะครับผม
นี่สมเด็จพระจันทร์
เดี๋ยวราคายังไงก็
นี่สมเด็จพระจันทร์โต
อ่าดูฮะสมเด็จพระจันทร์โตเมื่อกี้ผมก็ลืมนะฮะอันนี้เป็นเนื้ออะไรครับป๋าครับ
อ่านี่เป็นเนื้อมันเป็นคล้ายๆเหมือนเนื้อดินอะไรสักอย่าง มัน
เป็นดินเป็นผงเบาๆไหมป๋า
ลองยกไหมมันก็หนักอยู่ครับ
อ่า ผมป๋าป๋าป๋าอย่าปล่อยนะ
หนัก เนี่ยหนักฐานก็หนักครับเนี่ยนี่นี่มียันนี่
<laughs> ครับ โอ้โหนี่ฮะ
ความเก่า
เป็นเนื้อดินนะฮะโอ้ โอ้โหอลังการสวยงามนะฮะ โอ้โหใจคอไม่ดีเลยป๋าจะปล่อยเมื่อกี้ <laughs> อย่าไป นะฮะ นี่ฮะเปิดไว้เท่าไหร่ครับสมเด็จพระจารย์โตองค์นี้ครับป๋าครับ
ตรงนี้สองหมื่นครับ
สองหมื่นนะฮะ อือนะฮะเอฟ
เก่าจริงครับมีอายุ
ซี เดี๋ยวมาคุยกันนะฮะ เอฟ ซี ครับคุยกันได้หมดนะฮะ ป๋าลองลองยกขึ้นหน่อยนะฮะลองยกโชว์หน่อยยกโชว์หน่อย นี่นะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นปกเลย
เดี๋ยวดูหลังเดี๋ยวดูหลังดูหลังดูหลัง
ครับผม นี่นะฮะ นี่นะฮะสมเด็จพระจันทร์โตเปิดไว้สองหมื่นนะองค์นี้นะโทรมาหาป๋าได้เลยนะครับผม
เก่าจริงครับ
ป่าครับอาถามเรื่องส่วนตัวมั่งป่าเล่นพระมากี่ปีแล้วครับผม
ก็เล่นมาสามสิบกว่าปีแล้วครับ
สามสิบกว่าปีสามสิบกว่าปีเนี่ยป๋าเคยซื้ออะไรซื้อถูกขายทั่วไม่สุดนะครับในชีวิตนะครับป๋าครับ
ซื้อเหรอครับส่วนมากผมซื้อเคยซื้อสมเด็จองค์หนึ่งแค่เจ็ดร้อยบาท
ครับผม ซื้อสมเด็จเจ็ดร้อยบาทขายไปเท่าไหร่ครับป๋าครับ
ผมขายไปล้านสาม
ขายล้านสามนะฮะนี่ฮะ
แต่เมื่อประมาณสิบสิบแปดปีที่แล้ว
สิบแปดปีที่แล้วนะหลังจากผมเกรงใจป๋าอยู่นานนะฮะวันนี้ป๋าเปิดใจแล้วนะฮะซื้อเจ็ดร้อยขายล้านสามนะฮะ
ผมเองไม่เคยเปิดตัวแล้วผมก็ไม่ไม่ค่อยอยากรู้จักใครแล้วผมเป็นคนที่ไม่ค่อยอยากให้ใครรู้จักผม
นี่ฮะ กับผมเป็นคนแรกเลย
ใช่
คลิปนี้คลิปแรกนะฮะ
เพราะผมไม่เคยให้ใครมามาถามประวัติผมแล้วผมก็ไม่เคยไปสุงสิงกับใครแล้วผมก็ไม่ยุ่งกับใครผมอะ
อ่า ครับผม นี่ฮะเรียกว่าไม่รักกันจริงไม่ยอมบอก
คนรู้จักผมเยอะ
<laughs> และเคยโดนพักเก๊อะไรแพงๆบ้างป่าในชีวิตนะครับผม
มันบ่อยมันก็ต้องมีการนักเล่นนะเมื่อเล่นแล้วมันก็ต้องมีผิดพลาดทั้งทั้งก่อนจะเป็นก่อนจะเก่งมันก็ต้องโดนครับ
ครับ ครับผม
มันต้องมีครับไม่ไม่มีใครหรอกที่จะเก่งในโลกก็จะไม่โดนเอาเลยมันไม่มีไม่ใช่ครับ
<laughs> ก็เรียกว่าโดนอยู่เรื่อยๆนะฮะ <laughs> ครับผมโอ้โหสุดยอดนะวันนี้ได้คุยกับป๋าพรบางขุนเทียนนะฮะโอ้โหสุดยอดนะฮะเราได้ได้เห็นของสวยของงามนะฮะ
มันก็โดนอยู่เรื่อยบางครั้งมันก็มีโดนครับ
นี่ฮะ อือหือความอลังการนะฮะของร้านป๋าพรนะฮะ อ่ะป๋าครับสุดท้ายแล้วขอเบอร์โทรที่สามารถติดต่อได้ง่ายๆเลยครับป๋าครับ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
หกสี่สองแปด
หกสี่สองแปดครบทวนอีกครั้งครับป๋าครับ
เก้า
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
ครับ
เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
หกสี่สองแปด
หกสี่สองแปดเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับ
ครับ
โอเคครับผม
แล้วก็อีกเบอร์ก็ได้ครับ
ฮะอีกเบอร์นึงฮะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
สี่เจ็ดสามสี่
สี่เจ็ดสามสี่นะฮะ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าแปดห้า
ห้าแปดห้า
สี่เจ็ดสามสี่
สี่เจ็ดสามสี่นะฮะป๋าพรบางขุนเทียนนะฮะร้านเปิดอยู่ที่บางขุนเทียน
ผมไม่ได้เปิดร้านครับผมมันนักสะสมเก็บอยู่บ้านเออ
เปิดไหมฮะ อ๋อนะฮะ ถ้านัดกันจะไปดูที่บ้านอะไรกันได้ใช่ไหมครับผมเพราะ
ครับครับ
เอฟ ซี ผมเนี่ยอยู่ในกรุงเทพเยอะมากนะนะฮะก็อย่าลืมกันนะครับ เอฟ ซี ครับผมวันนี้นะฮะได้ เรียกว่า สะใจเลยนะฮะส่องพระแผงพระป๋าพรสะใจเลยความสนุกความเพลิดเพลิน
ผมอยู่บ้านผมไม่ได้มาเปิดขายนะผมอยู่บ้านเฉยๆผมของพวกนี้ผมจะเก็บสะสมอยู่ในบ้านผมจะออกมาเวลาในงานเท่านั้น
อืม อ๋อปกติเก็บ
ฮะส่วนมาก
ประกูอ่าเก็บสะสมนะฮะ
อ่าผมไม่ค่อยได้ออกไปใช้แบบว่าไม่ได้เปิดร้านเป็นศูนย์พระหรืออะไรแต่นักเก็บเก่านักสะสมเก่า
ครับผม
แล้วผมก็จะเล่นมาสามสิบกว่าปีผมก็ไปเกือบทุกงานเนี่ย
ครับผม
อ่าตามงานประกวดอ่า
เรียกว่าเน้นเก็บสะสมนะฮะเน้นเก็บสะสมนะฮะนี่ฮะก็ดูสิฮะนี่ฮะ
ครับ
เนี่ยครับ โอ้โห นี่ฮะ เนี่ยกูพัทยาการันตี <laughs> อ่านี่เนี่ยอ่าดูนะไหนๆก็ดูโอ้ผมลืมเลย
นี่ไม้จันหอมแล้วเนี่ย หอม นี่นี่นี่ อ่าดมดมดมทะลุแมสนะครับกลิ่นทะลุแมส
องค์เนี้ย อ่า อ่าดมไทย เอฟ ซี ครับ นี่นะฮะ ไม้จันหอมโอ้หอมจริงครับ
ทะลุแมส
กลิ่นหอมทะลุแมสเลยนะฮะเป็นเป็นพระที่ไหนยังไงครับป่าครับ
อันนี้เป็นของหลวงพ่ออุตมะ
หลวงพ่ออุตมะ
สร้างปลุกเสกอ่า
โอ้โหนะฮะเปิดไว้เท่าไหร่ครับป่าครับ อันนี้
ตรงนี้สามหมื่นครับ
สามหมื่นนะครับเอฟ
ไม้จันนะครับไม่ใช่หาง่ายๆแล้วแกะ
ซี อ่านะฮะ
แกะได้ขนาดนี้ไม่ใช่ของง่ายครับ
ผมบอกตรงๆนะ เอฟ ซี ครับพระในแผงของป๋าพรเนี่ยนี่ผมไม่ได้อวยนะ
นี่ไม้จันนะครับ
ราคาแต่ละชิ้นแต่ละอย่างไม่ได้เวอร์เกินจริงเลยเป็นราคาที่บูชาได้นะฮะเป็นราคาที่บูชาได้เลยนะครับผม
แค่ท่อนแค่แค่ไม้ก็หาลำบากแล้วครับไม้จันนี่มันสุดยอดใครๆก็ปรารถนาทั้งนั้นนะครับ
อืม ครับผม อืมนะฮะ
ไม้จันหอมเรียกไม้จันหอม
ครับผมโอเควันนี้ก็รบกวนป๋าพรบางขุนเทียนพอสมควร
ครับครับ อ้าว
ขอกราบขอบคุณครับป๋าครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ นะฮะ ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะเป็นการ ส่องแผงของป๋าพรบางขุนเทียนโดยเฉพาะเลยนะฮะเดี๋ยวคลิปต่อไปก็เดี๋ยวไปชมโซนโน้นกันต่อครับซีครับคลิปนี้ ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ